โปรแกรมจิต พูดกับตัวเองทุกวัน เพื่อความมั่นใจ ประสบความสำเร็จขาขึ้น ฉันเป็นคนมีความสุข ฉันเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นคนโชคดีเสมอ ฉันยอดเยี่ยม ฉันทรงพลัง ฉันสุขภาพแข็งแรง ฉันมั่นใจ ฉันสำเร็จขาขึ้น ฉันรักตัวฉัน ฉันยอมรับในตัวเอง ฉันมีพลังบวกทุกวัน ฉันโชคดี ฉันเป็นคนเก่ง ฉันวิเศษที่สุด ฉันดูดีมีเสน่ห์ทุกวัน ฉันเป็นที่รักของทุกคน ฉันโชคดีมีคนรักมากมาย ฉันมีคู่ชีวิตที่วิเศษที่สุด ความสำเร็จของฉันสร้างความสำเร็จมากขึ้น มากขึ้น ฉันมีลูกน้องและบริวารที่เคารพฉัน ฉันคือคนที่จักรวาลนำสิ่งที่ดีที่สุดมาให้ทุกวัน ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีสมองอัจฉริยะ ฉันหาเงินได้ง่ายๆ สบายๆ ฉันมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นคนโชคดีสำหรับทุกเรื่อง ฉันโชคดีมีสุขที่สุดในโลก ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีความสามารถ ฉันให้เกียรติและเคารพตัวเอง ฉันศรัทธาตัวเอง ฉันมั่งคั่งร่ำรวย วันนี้ฉันโชคดีที่สุด วันนี้ฉันรักตัวเองที่สุด ฉันรักงานของฉัน ฉันรักเงินของฉัน ร่างกายของฉันแข็งแรง จิตวิญญาณของฉันสงบ ฉันเชื่อว่าฉันทำได้ทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันทำทุกอย่างอย่างเป็นเลิศ ทุกสิ่งเกิดขึ้นเพื่อส่งฉันไปยังจุดที่ดีที่สุดเสมอ ฉันดูดีมีเสน่ห์ทุกวัน ฉันเป็นที่รักของทุกคน ฉันโชคดีมีคนรักมากมาย ฉันมีคู่ชีวิตที่วิเศษที่สุด ความสำเร็จของฉันสร้างความสำเร็จมากขึ้น มากขึ้น ฉันมีลูกน้องและบริวารที่เคารพฉัน ฉันคือคนที่จักรวาลนำสิ่งที่ดีที่สุดมาให้ทุกวัน ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันเป็นคนมีความสุข ฉันเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นคนโชคดีเสมอ ฉันยอดเยี่ยม ฉันทรงพลัง ฉันสุขภาพแข็งแรง ฉันมั่นใจ ฉันสำเร็จขาขึ้น ฉันรักตัวฉัน ฉันยอมรับในตัวเอง ฉันมีพลังบวกทุกวัน ฉันโชคดี ฉันเป็นคนเก่ง ฉันวิเศษที่สุด ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีสมองอัจฉริยะ ฉันหาเงินได้ง่ายๆ สบายๆ ฉันมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นคนโชคดีสำหรับทุกเรื่อง ฉันโชคดีมีสุขที่สุดในโลก ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีความสามารถ ฉันให้เกียรติและเคารพตัวเอง ฉันศรัทธาตัวเอง ฉันมั่งคั่งร่ำรวย วันนี้ฉันโชคดีที่สุด วันนี้ฉันรักตัวเองที่สุด ฉันรักงานของฉัน ฉันรักเงินของฉัน ร่างกายของฉันแข็งแรง จิตวิญญาณของฉันสงบ ฉันเชื่อว่าฉันทำได้ทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันทำทุกอย่างอย่างเป็นเลิศ ทุกสิ่งเกิดขึ้นเพื่อส่งฉันไปยังจุดที่ดีที่สุดเสมอ ฉันเป็นคนมีความสุข ฉันเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นคนโชคดีเสมอ ฉันยอดเยี่ยม ฉันทรงพลัง ฉันสุขภาพแข็งแรง ฉันมั่นใจ ฉันสำเร็จขาขึ้น ฉันรักตัวฉัน ฉันยอมรับในตัวเอง ฉันมีพลังบวกทุกวัน ฉันโชคดี ฉันเป็นคนเก่ง ฉันวิเศษที่สุด ฉันดูดีมีเสน่ห์ทุกวัน ฉันเป็นที่รักของทุกคน ฉันโชคดีมีคนรักมากมาย ฉันมีคู่ชีวิตที่วิเศษที่สุด ความสำเร็จของฉันสร้างความสำเร็จมากขึ้น มากขึ้น ฉันมีลูกน้องและบริวารที่เคารพฉัน ฉันคือคนที่จักรวาลนำสิ่งที่ดีที่สุดมาให้ทุกวัน ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีสมองอัจฉริยะ ฉันหาเงินได้ง่ายๆ สบายๆ ฉันมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นคนโชคดีสำหรับทุกเรื่อง ฉันโชคดีมีสุขที่สุดในโลก ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีความสามารถ ฉันให้เกียรติและเคารพตัวเอง ฉันศรัทธาตัวเอง ฉันมั่งคั่งร่ำรวย วันนี้ฉันโชคดีที่สุด วันนี้ฉันรักตัวเองที่สุด ฉันรักงานของฉัน ฉันรักเงินของฉัน ร่างกายของฉันแข็งแรง จิตวิญญาณของฉันสงบ ฉันเชื่อว่าฉันทำได้ทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันทำทุกอย่างอย่างเป็นเลิศ ทุกสิ่งเกิดขึ้นเพื่อส่งฉันไปยังจุดที่ดีที่สุดเสมอ ฉันเป็นคนมีความสุข ฉันเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นคนโชคดีเสมอ ฉันยอดเยี่ยม ฉันทรงพลัง ฉันสุขภาพแข็งแรง ฉันมั่นใจ ฉันสำเร็จขาขึ้น ฉันรักตัวฉัน ฉันยอมรับในตัวเอง ฉันมีพลังบวกทุกวัน ฉันโชคดี ฉันเป็นคนเก่ง ฉันวิเศษที่สุด ฉันดูดีมีเสน่ห์ทุกวัน ฉันเป็นที่รักของทุกคน ฉันโชคดีมีคนรักมากมาย ฉันมีคู่ชีวิตที่วิเศษที่สุด ความสำเร็จของฉันสร้างความสำเร็จมากขึ้น มากขึ้น ฉันมีลูกน้องและบริวารที่เคารพฉัน ฉันคือคนที่จักรวาลนำสิ่งที่ดีที่สุดมาให้ทุกวัน ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีสมองอัจฉริยะ ฉันหาเงินได้ง่ายๆ สบายๆ ฉันมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นคนโชคดีสำหรับทุกเรื่อง ฉันโชคดีมีสุขที่สุดในโลก ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีความสามารถ ฉันให้เกียรติและเคารพตัวเอง ฉันศรัทธาตัวเอง ฉันมั่งคั่งร่ำรวย วันนี้ฉันโชคดีที่สุด วันนี้ฉันรักตัวเองที่สุด ฉันรักงานของฉัน ฉันรักเงินของฉัน ร่างกายของฉันแข็งแรง จิตวิญญาณของฉันสงบ ฉันเชื่อว่าฉันทำได้ทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันทำทุกอย่างอย่างเป็นเลิศ ทุกสิ่งเกิดขึ้นเพื่อส่งฉันไปยังจุดที่ดีที่สุดเสมอ ฉันเป็นคนมีความสุข ฉันเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นคนโชคดีเสมอ ฉันยอดเยี่ยม ฉันทรงพลัง ฉันสุขภาพแข็งแรง ฉันมั่นใจ ฉันสำเร็จขาขึ้น ฉันรักตัวฉัน ฉันยอมรับในตัวเอง ฉันมีพลังบวกทุกวัน ฉันโชคดี ฉันเป็นคนเก่ง ฉันวิเศษที่สุด ฉันดูดีมีเสน่ห์ทุกวัน ฉันเป็นที่รักของทุกคน ฉันโชคดีมีคนรักมากมาย ฉันมีคู่ชีวิตที่วิเศษที่สุด ความสำเร็จของฉันสร้างความสำเร็จมากขึ้น มากขึ้น ฉันมีลูกน้องและบริวารที่เคารพฉัน ฉันคือคนที่จักรวาลนำสิ่งที่ดีที่สุดมาให้ทุกวัน ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีสมองอัจฉริยะ ฉันหาเงินได้ง่ายๆ สบายๆ ฉันมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นคนโชคดีสำหรับทุกเรื่อง ฉันโชคดีมีสุขที่สุดในโลก ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีความสามารถ ฉันให้เกียรติและเคารพตัวเอง ฉันศรัทธาตัวเอง ฉันมั่งคั่งร่ำรวย วันนี้ฉันโชคดีที่สุด วันนี้ฉันรักตัวเองที่สุด ฉันรักงานของฉัน ฉันรักเงินของฉัน ร่างกายของฉันแข็งแรง จิตวิญญาณของฉันสงบ ฉันเชื่อว่าฉันทำได้ทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันทำทุกอย่างอย่างเป็นเลิศ ทุกสิ่งเกิดขึ้นเพื่อส่งฉันไปยังจุดที่ดีที่สุดเสมอ ฉันเป็นคนมีความสุข ฉันเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นคนโชคดีเสมอ ฉันยอดเยี่ยม ฉันทรงพลัง ฉันสุขภาพแข็งแรง ฉันมั่นใจ ฉันสำเร็จขาขึ้น ฉันรักตัวฉัน ฉันยอมรับในตัวเอง ฉันมีพลังบวกทุกวัน ฉันโชคดี ฉันเป็นคนเก่ง ฉันวิเศษที่สุด ฉันดูดีมีเสน่ห์ทุกวัน ฉันเป็นที่รักของทุกคน ฉันโชคดีมีคนรักมากมาย ฉันมีคู่ชีวิตที่วิเศษที่สุด ความสำเร็จของฉันสร้างความสำเร็จมากขึ้น มากขึ้น ฉันมีลูกน้องและบริวารที่เคารพฉัน ฉันคือคนที่จักรวาลนำสิ่งที่ดีที่สุดมาให้ทุกวัน ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีสมองอัจฉริยะ ฉันหาเงินได้ง่ายๆ สบายๆ ฉันมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นคนโชคดีสำหรับทุกเรื่อง ฉันโชคดีมีสุขที่สุดในโลก ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีความสามารถ ฉันให้เกียรติและเคารพตัวเอง ฉันศรัทธาตัวเอง ฉันมั่งคั่งร่ำรวย วันนี้ฉันโชคดีที่สุด วันนี้ฉันรักตัวเองที่สุด ฉันรักงานของฉัน ฉันรักเงินของฉัน ฉันมีศักยภาพสูงสุด ฉันทำเรื่องยิ่งใหญ่ ง่ายๆ สบายๆ ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันโชคดีที่สุดทุกเรื่อง ฉันมีพลัง ฉันมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเจริญรุ่งเรืองในทุกวิถีทาง ฉันเกิดมาเพื่อมีชีวิตขาขึ้นเท่านั้น ฉันคู่ควรกับความสำเร็จ ฉันดีพอกับความร่ำรวย ฉันดีพอ ฉันดีพอ ฉันคู่ควร ฉันคู่ควร ฉันสำเร็จขาขึ้น ฉันสำเร็จขาขึ้น ฉันร่ำรวยแล้ว ฉันร่ำรวยแล้ว ฉันมีศักยภาพสูงสุด ฉันทำเรื่องยิ่งใหญ่ ง่ายๆ สบายๆ ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันโชคดีที่สุดทุกเรื่อง ฉันมีพลัง ฉันมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเจริญรุ่งเรืองในทุกวิถีทาง ฉันเกิดมาเพื่อมีชีวิตขาขึ้นเท่านั้น ฉันคู่ควรกับความสำเร็จ ฉันดีพอกับความร่ำรวย ฉันดีพอ ฉันดีพอ ฉันคู่ควร ฉันคู่ควร ฉันสำเร็จขาขึ้น ฉันสำเร็จขาขึ้น ฉันร่ำรวยแล้ว ฉันร่ำรวยแล้ว ฉันมีศักยภาพสูงสุด ฉันทำเรื่องยิ่งใหญ่ ง่ายๆ สบายๆ ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันโชคดีที่สุดทุกเรื่อง ฉันมีพลัง ฉันมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเจริญรุ่งเรืองในทุกวิถีทาง ฉันเกิดมาเพื่อมีชีวิตขาขึ้นเท่านั้น ฉันคู่ควรกับความสำเร็จ ฉันดีพอกับความร่ำรวย ฉันดีพอ ฉันดีพอ ฉันคู่ควร ฉันคู่ควร ฉันสำเร็จขาขึ้น ฉันสำเร็จขาขึ้น ฉันร่ำรวยแล้ว ฉันร่ำรวยแล้ว ฉันมีศักยภาพสูงสุด ฉันทำเรื่องยิ่งใหญ่ ง่ายๆ สบายๆ ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันโชคดีที่สุดทุกเรื่อง ฉันมีพลัง ฉันมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเจริญรุ่งเรืองในทุกวิถีทาง ฉันเกิดมาเพื่อมีชีวิตขาขึ้นเท่านั้น ฉันคู่ควรกับความสำเร็จ ฉันดีพอกับความร่ำรวย ฉันดีพอ ฉันดีพอ ฉันคู่ควร ฉันคู่ควร ฉันสำเร็จขาขึ้น ฉันสำเร็จขาขึ้น ฉันร่ำรวยแล้ว ฉันร่ำรวยแล้ว